สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี ท่านนะ บ้านเพชรเพชรพลอย
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ชาวบ้านมา
คนบ้าน
เอาของกิน
เอาไม้ลงนะ
ชาแนลนะคะเนาะ
ทำไมเขาเปิดรั้วไม่เคยพ้น
บ้านของน้องแล้ว
เดี๋ยว
ด้วย
โอ้รองเท้าขาดพี่น้อง
ยาม่วง
ยาม่วงนะเขามันร้อนใน
ยาม่วงยาแหละ
อืม
ไปซื้อแล้วบอก
น้อง
ก็เป็นยาแบบนี้
อาทิตย์ไม่หุบปากนี่คือปวดนะ
ปวดฟันมันร้อนใน
มันมันจะ
ไม่ปวด
กินกินยาเขียวใบโพอยู่บ่
ปวด
ไม่ได้กินเรายาเขียวต้องกินด้วยนี่
ยาเขียวใบโพน่ะดีเด้
ยาเขียวนี่
ตัวไฮร้อนนะบอก
ยาเขียวนี่ผมกินไม่ได้เลย
ฮะ
ได้ยาอย่างมา
อันนี้ยาป้ายปากเออมันเป็น
กินยาเขียวในโพอ่ะ
อ๋อ
อ๋อฮะ
ใบโพ
ใบโพใบโพ
เอาเหรอ นึกว่า
ป้ายให้น้องอยู่นะ ใช่แล้วค่ะมันใช่
เดี๋ยวดูอาการก่อนเป็นไงนี่
อืม
ตัวหายร้อนนะบอกหายแล้วเหลือแต่ร้อนใน อันนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยว
อ๋อเหลือปากเป็นแผล
อืม
มีมียาทาปากก็ยัง
นั่นเด้นี่นี่ซื้อแล้ว
อ๋อนี่ไงซื้อมาแล้ว
ไปดูดูเด้อมันจะได้เศร้าเด้อ
ป้ายบ่อยๆ
อืม
อันนี้ เวลาจะป้ายปากนะก่อนนอน ถ้าป้ายช่วงกลางวันเนี่ยมัน เราพูดไปพูดมามันก็กลืนไปหมด ก่อนนอนอ่ะป้ายเยอะๆ ตื่นเช้ามาหายตั้งป้ายก่อนนอนอ่ะถ้า
น้องน้องไม่ค่อยพูดหรอกกลางวันอ่ะ
กลางวันไม่ค่อยพูดมันก็
ป้ายไปเลย
ดูดไปดูดมามันก็หายแต่ก็ป้ายเอาไว้ก็ดี
<laughs> ป้ายไปเลยตอนไหนก็ป้ายเดี๋ยวมันจะไม่หาย
อืม อืม
อืม อ่ะตอนนี้ทีมงานเรามาถึงกันแล้วนะทุกท่าน
คนขับรถไม่ปิดประตูเหรอคะ
ไม่ปิดแล้วมันปิดยาก เดี๋ยว
เพชรก็
ไป
ไม่พูดไม่จาเลยวันนี้
อืม
เรา
น่าจะเจ็บปาก
อืม
ใช่
อืม
เราก็อย่าชวนน้องคุยเยอะหลาย
ตัวไม่ร้อน
คือน้อง
มาเก็บของ
อืมได้อยู่
ฟันไม่ได้
ลงกันเลยดีกว่าทุกคน
นี่ในเอฟ
ฟันไม่ได้ปาก
ซี
ปากไม่ได้เพราะว่า
ลุยกันเลยนะฮะทุกท่าน
ปากมันแผลมันอยู่ตรงน้องนั้นแผล
เจ็บปาก
ลงกับลูกดูนะเก้าอี้เขียวหนูจะเอาไว้ตรงไหนน่ะ
มันเจ็บ
วันนี
ปากเป็นแผลนะเอฟ
้
ซี
โอเคค่ะสำหรับที่นี้ขอจบไปนั่งค่ะ
แก้เสียกแก้เสียก แก้เสียกนะครับแก้เสียก
เอาไว้เจไหน
เอาไว้เจไหนคุณใช้ภาษาอะไรนี่เจนี่
ไม่รู้กูแพะภาษา
อืม
ใช้มุมสิอย่าใช้คำว่าเจเออ
เพราะว่า
แล้วนี่ล่ะไว้เจไหนนี่อ้าว
ฮะ ไว้นู่นแหละ
<laughs> นี่ก็ไว้เจไหนนี่
ไว้เอาไว้ข้างในเลยดีไหม
โอ้
อืม
ทำอะไรได้บ่
ไอ้ก้าว
พี่บอก ข้างในเลย
มา ดึงมา
เดี๋ยวผมขอรอก่อนนะเพราะว่ารองเท้ามันเดินไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาตั้งก่อน
ให้ให้เขา
เอา
เอาเอาเดินมาถึงมาจับไป
ตาได้เอารองเท้ามาเปลี่ยนหรือเปล่า
รอครับรอ
ไม่เป็นไรยิงน็อตเอา
สบายดี
เดี๋ยวรอลังอุปกรณ์ลงก่อน
เออ อุ๊บเดี๋ยวมันสิแตก
เฮ้ยมันจะหัก
มันสิหักมันสิหักมันสิหัก
วางไว้บนแคร่ก่อนดีไหมหรือไม่ก็พิงไว้ตรงนี้ก่อนนี่นี่
มามาอิงก่อน
ว่าจะเข้าแล้วค่อยจะยิงเข้าแล้วค่อยอันนี้พิงพิงไว้ก่อน
อืม อันตรายมากเลย
อืมอันตรายอันตราย
มันไม่หักเรารู้วิธีทักษะการยก
อู้
เออนั่น
โอ้ย
โกกไรเขาชำนาญการอยู่แล้ว
เอาเอาไปเอาไปเรียบๆดีกว่ามั้ง
นะ
แบบนี้บ่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้มันลอยอยู่นะผมยังบ่
ไว้ไว้ไว้ได้
มันลอย
ขากล้องของพิการหรือเปล่าวะ
อืมขากล้องพิการ
เดี๋ยวจะ
อืม
เสียของเปล่าๆหักมาแล้วงานเขา
อืม
ผมว่าเอาลงสองแผ่นเลย
จับสามเลย
โอ้บ่ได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 ้
บ่ได้บ่
โอ้ย
สามคนเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยช่วย
สองคนมันจะออกบางนะ
หาพี่บ่าวไปช่วยปะ ได้ได้ไว้
จับจับกลางคนหนึ่งเอิร์ธอยู่ตรงกลางลูก
เออเอาไว้ไว้ยังไงก็ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมดูอยู่ตรงนี้เอาไว้อยู่เนี่ย
ตึกตึก
โกกอะไรเออจับสองมือเลยโกกอะไร
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าเอา
เออดีมากเลย
ไป
ก็ส่งของลง
นี่ก็เป็น
เออพี่บ่าวคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ เราจับบัตรเฉยๆได้ป่ะ
พี่บ่าวไปวัดบ่
ไม่คือทำถ่ายเอาไป
รองเท้าขาดเลยพี่น้อง
เขาข้างในป่ะหรอกเอา
เขาเลิกกันได้
ตั้งตั้งปุ๊บตั้งปุ๊บ
ตั้งไว้ก่อนก็ได้มั้ย
มาอึ๊บมามามาเออนี่แหละ
เข้าเลยเหรอ
จบบัดนี้
โอ้โกอะไรถ้าหยิบจับโอ้
แล้วนะบัดนี้
น่ากลัว
นางไง ในในตัวซื้อบนบ่ ตัวซื้อมันเหมือนกันหมดเนาะ
พี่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 ตัวซื้อพี่พี่พี่
ต้องซื้อ
มา
อยู่ใต้พี่
มา
อ่ะ
แนวนี้แหละถือ
นี่แหละถึงแล้วแนวนี้แหละหัวหน้า
ไป
ไป
อ่ะหน้างานเลยนะ
ไปเลยพร้อมเลย
แตะเลยไหมยิงเลยไหม
พร้อมลุยเลยเราอย่าเยาะแยะ
เออ
น้องเขาจะใช้งาน
เออ
อืม
เออ ตัวซื้อบนหน่อย
ยิงเลยนะ
ได้ป่ะนี่เลยตัวซื้อนั่นแหละนั่นแหละ
เออโอเคเดี๋ยวมาเลยเลย
เอายิงเลยนะ ยิงเลยยิงเลย
นัดนัดเลยมา
เอานัดเลยยิงเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยลูกพี่ของยังไม่ได้คนลงมา
เออ
ไม่
เดี๋ยวเอาไว้สักก่อนไว้สักก่อนเอาไว้สัก
ฮะ จ้า
ยิงเลย
ก่อนไว้สักก่อน
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวมันสีลมตั้งสักก่อน
เราเอาน้ำลายใส่แล้วก็แปะแปะไว้เลย
อย่าเห็ดมัวลาตั้งลาก็
เออเอาอุปกรณ์อุปกรณ์
ไม่
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาอันนี้แก
ฮะ
พูดให้มัน
อ๋อ
ไหลตามน้ำแกไปก่อนนะ
อ๋อไป
เออปูนแกไปแล้ว
ไปเอาเครื่องมือมาลงก่อน
อืม
ขนของลงจากรถก่อนลุยเลย
อืม ลุยเลย
อืม
มาถึงไม่รอช้า ลุยเลยนะพี่เดี๋ยวผมก็ เป็นกำลังใจให้ก่อนนะ
บวบลงให้แม่น่ะนะสองลูก
เอาบวบบวบติดชนะบ่
ฮะ
อืม
เอาบวบติดจำบ่
อืม
อันนี้
โอ้
เอาไปยิงยิบซ้ำป่ะ
เอาไปฝากแกอ้อเอาไว้
อืม
อ๋อ
นอนบนเตียงนอน
บวบหอมมากนะ หอมมากเลยนะ
อึ๊บ
นี่ใน เอฟ ซี ก็มาถึงก็ไม่ค่อยรอช้านะลุยเลย พี่น้อง
ขอยิง นี่เสีย
เห็นไหมกูยิงแล้วนะ
อืม เดี๋ยวผมรอลังอุปกรณ์กัน
อันนี้ไปไว้ตรงโน้นลูกตรงเตียงข้างในถ้วยจานนี่
อืม
เอออย่าไว้ข้างอย่าไว้ข้างล่างนะน่ะไว้ นู่นไว้เตียงนู่น
เออวางไว้ตรงนี้แหละเออเออดีดีดี นี่ เอฟ ซี
โอ้นี่เรากินป่นกบได้มั้ยนี่
อืม
มีกบมาด้วย
เต็มหมดเลย
เออวางไว้นั่นแหละ
นะมานั่งหน่อย
เออเนาะใครไม่อยากหน้าใหญ่เอานี้ไปถูออก
เออไปไปนั่งโน่นแล้ว
หืม อะไรถูออกเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวผมก็จะซ่อมรองเท้าก่อน
ยกออกเลยลูก
เอฟ ซี ดับแรกนะ
เดี๋ยวเตรียมแท็กให้เรา
อืมแตกรอ
อุปกรณ์ลงให้หมด
พี่บ่าวก็จะแตกรอ
อืม
ตาทำไมเจ้าไม่เอาขาตั้งกล้องยาว
ติบข้าวไว้ในรถ
ขาเอียนแล้วค่ะเอาไป
โอ้มีกุญแจด้วย อ่ะครบ
สิบห้าปี
นี่นะพี่บ่าวนะสิ
ครับผมครับ
อืมเอา
นี่ไปเชื่อม
อ่ะ เดี๋ยวผมจะซ่อมรองเท้าก่อนสักครู่ก่อนเพราะมันเดินไม่ได้พี่น้อง
สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะฮะทุกท่าน ขนของลงจากรถนะครับ
ต้องซ่อมก่อน นะ
พร้อมลุยกันเลยนะครับตอนนี้
เรียบร้อยซ่อมเรียบร้อยนะไม่มีอะไรที่ผมซ่อมไม่ได้ในสิ นี่รองเท้าเสียก็ซ่อมได้พี่น้องใส่ได้เหมือนเดิม
แล้วโทรศัพท์ล่ะ
โทรศัพท์ผมว่าน่าจะซ่อมได้อยู่นะ
นะครับ นี่
ใช่ไม่น่าเอาไปร้านเลย
โทรศัพท์เหรอโอ้ยเราไม่มีอุปกรณ์ นี่ใส่น็อตเอา
ต้องมีแล้วล่ะ
<coughs> อ่าโอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะอย่าลืม subscribe ไปมากดกระดิ่งปิ้งขึ้นนาสักดึงให้พออจักรจันทร์เลยด้วยพี่น้องสวัสดีครับ